เบิ่งคลิปเบิ่งคลิป
เออฉลาด
เป็นไรไป
สวัสดีค่ะ
Bitte
เขาทำไง
ดูน้องบีบีทำพิซซ่า
เบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ด
ร้านเด็ดครับ
เฮ็ดเขา
สามีทำอาหารเช้า
ทำได้เลย
แต่ว่า
อะไรมันต้องกดตรงนี้ก่อนเออ
ไม่ได้มันจะออก
มันนึกว่าให้ได้เลยอ่ะมาลงนี้
Die Ofen anmachen
เขากลับบ้านเขาถึง
มันเปิดได้ป่ะเดี๋ยวนี้ นี่ไม่มีดนะ
นี่เป็นเป็นเอาดึงมันดึงไม่ได้
เมียนเฮียนก่อนพี่น้องมาเมียนเฮียนซอยนางบานเนี่ยใส่ชุดสวยนะคะสาวนางบานเป็นชาวไทย
เอาเลย
สาวไทย
เอาไป
จะรับ
เอาคือรถเราไปบ้านเขาไป
แบบนี้ใช่ได้เหรอ วัน ใช่ได้เหรอ
ใช่
ใช่
บีบใส่เลย
มีน้ำหัวแล้วเชีย
เกลี่ยให้เกลี่ยให้มันเอาซอสอันนี้เกลี่ยให้มันพอดีกันเอาหนาๆหน่อยนึง
เขาเรื่องว่าสีว่า
เขา
เขาสีไป
โอ้ดูโอ้
พอตาจักเอาย่างมาไว้ตู้พี่น้องจ้าเบิ่งตู้สวยนั่งบานนะพี่น้องดูอะไรพี่นางบ้านจะทำงานบ้านวันนี้ค่ะ ผู้หมาเขาก็ชอบ Medizin Schrank das ich mach weg heute. เป็นยังเนี่ยเนี่ย family หนู
เติมมันน้ำมันที่เกียงเห็นนะ เดี๋ยวเอาลูกดูดิ
ไม่ได้ ที่เขาบาร์ง่ายแล้วก่อน
ทำอะไรต่อตรงนี้ตรงนี้
แต่นี่
เจ้าเสียงอะไร
ที่เขาไป
ฮะ
ตั้งสิบ
การ
เออเอาใส่อีกมันบาง
เมื่อหลังมาไปซื้อไปซื้อมากต้มใหม่ต้มมาเป็นอ่ะ
น้ำมันนี่ยัง
พอแล้วเอาพอแล้วหนาเลยละเนี่ย
สมบัติที่พอออกจากตู้พี่น้อง
ไม่นะ
สมบัติพัตตานพัตตาอยู่ในตู้นี้เต็มไปหมดเลย ต้องเก็บออก
ไม่เค็มไม่เค็มมันจะเกิด